สวัสดีครับ FC ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าครับ FC อยู่กับช่องลำนำอีสานครับ บ่าวหมูคนเดิม FC เพิ่มเติมคือนี่ครับอึ่งเผาครับ หาจนเจอครับ FC หาจนเจอครับในดงได้มากินแล้วครับ พากันไป เลาะเบิ่งกระต่าย FC แต่บ่พ้อครับบ่เห็นจักหน่อยเลยเห็นแต่ขี้มัน บ่ได้อึ่งเผามันฮ้องหลาย FC ก็เลยเลาะจับอึ่งครับ นี่ครับ ปิ้งอึ่งเผากินข้าวเช้า FC เอ้ยมื้อนี้ สุดยอด ก็คือผมว่าล่ะครับ ฝนมันตกข้ามคืน FC น้ำมันโหงครับ น้ำโหง เห็นไหมครับนี่ตัวใหญ่ ไข่ครับตัวนี้จังได้กับไข่ อุ้ยสุดยอดเลย น้ำลายไหล อีกตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ ขาสี่กระแดอย่าง โอ้ยคักอีหลี FC ผมว่าแต่มันบ่มีโอ้ย FC เอ้ยไปหูไม้แล้วครับไปหูไม้ไปหูหมองแล้วเดี๋ยวได้เจอกันครับตกไม้แห้ง บ่าวหมูดิ่งไปหันแน่นอน อึ่งหวายนี่เอาไว้ที่หลังเลยครับ สิไปจับเอาอึ่งเผาซะก่อน ฮ้องโอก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 โอ้ยสนั่นหวั่นไหว FC อยู่ในป่ายางเมื่อวานนี่ เอ้ยเมื่อคืนนี่ครับ ลูกพี่ใหญ่พานใหญ่เพิ่นอายุย่าง ว่าพากันเฝ้าเถียงเด้อว่าซั่น อ้ายสิไปเลาะเบิ่งก่อนเพิ่นว่า ได้จักโลกว่านี่ล่ะ FC แบ่งกันครับ พานใหญ่อายุ แล้วก็บ่าวหมูแล้วก็พานไม้ FC บ่าวหมูเอามา10โตครับพอได้ปิ้ง โอ้ยประมาณน้ำลายไหล <laughs> คือน้ำลายไปพร้อมเลย FC เอ้ย โอ้ยสุดยอดอีหลีเป็นตาแซ่บคัก ก็ได้เวลาพอสมควร FC นี่2 โมงเช้าสิได้กินข้าวกินน้ำครับ เดี๋ยวบ่าวหมูสิจัดแจงใส่ ไอ้จานกัน FC สำหรับปิ้งอึ่งครับ สุดยอดเลยขอ stop คลิปกันครับ FC ไปเอาจานมาก่อนครับ มาเอาจานกับสิเฮ็ดแจ่วไปเลยพร้อม FC แจ่วกินกับไอ้ปิ้งอึ่งครับ น้ำลายไหลเด้ ใส่น้ำปลาเขาดิ
ไป
ฝากหมุนไอ้ฝาบักพริกจักคราวนี่ ฝาเหยาะจักหน่อย FC มื้อนี้บ่าวหมูกับสาวน้อยบ่ได้เข้าดงครับเฝ้าบ้าน เป็นพ่อครัวแม่ครัว เป็นแม่ใหญ่จ่องครับ พ่อเฒ่าครับพ่อใหญ่ทันเข้าดง เลาว่าอยากไปสับดอกกระเจียวเลาว่า นี่ครับแจ่วก็ได้แล้ว มาพระเอกเฮาครับ นี่ครับพระเอกเฮามื้อนี้อึ่งเผา อุ้ยบ่าวหมูสรรหามาโดนแล้ว อยู่ในดงในป่า ว่าแต่สิบ่มีครับพ้อจนได้ นี่ FC งามๆครับ
หนาวคู่อ่ะ อ่ะ
กินเฮา อันนี้เป็นจั่งใดนี่ ตัวใดมัน
ปิ้ง
<coughs> แห้งๆ ไว้ให้เมียจ่อง เดี๋ยวเลาว่ามันบ่สุกอีก
คู่ ไข่
อึ่งลูก โอ้ยน้ำลายไหล FC เฮ้อ มันก็สุดยอดเท่านั้นแหล้วครับปิ้งอึ่ง ค้างไฟไว้ให้แม่เฒ่าครับเพิ่นก็มักคือกัน อึ่ง ฝาหม้อ FC ปิดไว้ อังไฟไว้ มันสิร้อนแล้วมันก็สิอันนี้เร็วครับ สุกเร็ว อากาศเย็น FC ฝนตกผ่านไปแล้วครับ พายุหายผ่านไปแล้วก็ยังเย็นอยู่ 20 กว่าองศาครับ มานี่กินข้าวน้องภูขึ้นมาลูก
มันมี30 ล้านองศา
โอ้ยคนเข้ม
ข้าวเหนียวมาแม่สิกินอึ่งเนี่ย ลองฉีกอึ่งตัวนี้เบิ่งสาวน้อย มีไข่บ่ เดี๋ยวให้สาวน้อยบีอึ่งให้เบิ่งครับ FC
โอ้ยร้อน
โอ้ยบ่ฮ้อนจั่งใดออกมาใหม่ๆ โอ้ไข่ครับไข่ไข่น้องภู
อืม
หนาว
ไข่อึ่งเต็มท้องเลย กินไหมครับ เฮ้ย เล่นเกมเด็กแล้วก็ตื่นสวยครับขี้ดื้อน้องภู อย่าซูนมือพ่อแม่พ่อถ่ายคลิปอยู่อะ สุดยอดไป FC ไข่เต็มท้องครับ แต่ว่าหากออกบ่ทันหลายครับ ฝนเขา มันเป็นฝนแห้งเทื่อแรก FC เป็นพายุเข้ามาซื่อดอก กำลังเคยเห็นคือกันล่ะครับ เขาเมษาพายุเขา อากาศหนาว มื้อวานมื้อก่อนนี่16องศา FC สูงสุด19องศาครับ โอ้แน่นอนอีหลีนั่นนั่นนั่นเปื้อนผ้าห่มไอ้ป่วยเด้อนั่น
เสือกันหนาว ยังไปช่วยยังของยัง
ผ้าห่มไหนห่มใหญ่จ่องบ่ โอ้ยมันก็เปื้อนแล้วลูก มาครับ FC ครับกินข้าวนำกันครับ มึงซิมให้ FC เบิ่งกันกิน ไข่มันนี่แหละ บ่โอ้ยมันเป็นไข่มันครับไข่เอื้อง เอาหลวงผู้ดึงขายพ่อแน่นี่ ชิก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 โอ้ย FC เบิ่ง สุดยอด สมัยดึงเนี่ย สิดึงเอาตรงนี้สิเอาดึงเอาหม่องนี้ สิกินให้ FC เบิ่ง นี่ครับ FC สุดยอดเลยครับ
มานั่งพี่ มา
จำแจ่วครับ
เร็ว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 มันสีแห้ง
โอ้ย มา FC บ่าวหมูสิกินนี่เบิ่งครับ
ขันมามา
ข้าวเหนียวคำใหญ่ FC เสียครับ
บอก
หยัง
แซ่บเลย FC มัน
ฮะ บ่กินก็บ่ต้องกิน
เป็นผ้าเขาครับ ปนปลาดุก FC บ่าวหมูจับได้มื้อนั้นล่ะแล้วก็ผัก อันนี้อ่อมกบครับ ใส่บักแตงโมอ่อน
หนูพูดกินนั่นจนเบื่อ
แล้วก็ ผัดเส้น
หยัง
อาหารของบักน้องผู้ครับ FC
พัดยังนะแม่เดียวอัน ฝนมันตกตลอดนะ เดี๋ยวไปนั่งกินลูกสัน
สุดยอดเลย
แบบจนแบบได้กิน กินจนแบบโอ๊ยเบื่อแล้วแต่เศร้ากินทั้งอีก
ก็นี่ดี
แล้วมันก็เบื่อ
โอ้ ย FC
หนูพูดมาดิ
หงายท้องปางงางเป็นเงงอยู่ FC
อยากกินเลยยังเบื่อเลย โอ้ยคัน
ในรอบจากปีเนาะนี่บ่าวหมูได้กินอึ่งเผานี่ FC
ลาด1 ปี
โอ้หายากอีหลีครับบ่ได้เว้าเล่น FC
ฮะ
มาตั้งแต่มาเป็นเขยอยู่บ้านนี่ เขาดงมีแต่กินอึ่งหวายครับกับอึ่งยาง อึ่งเผานี่กำลังเห็นครับ โอ้ในรอบ20 ปีเด็กก็ว่าได้เด้อ เพราะว่าบ่าวหมูตอนนี้ก็37 38 FC ในรอบ20 ปีก็ว่าได้ สุดยอดอีหลี เอา FC เพื่อบ่ให้เสียเวลาครับบ่าวหมูก็สิกินข้าวกินน้ำ อ่ะลืมเอิ้น FC แฟนคลับกินข้าวกินน้ำนำกันเอามากินนำกันเด้อ FC เด้อ ก็สุดท้ายคือเก่านั่นล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ลำนำอีสานให้แหน่เด้อ FC เป็นกำลังใจให้บ่าวหมู แล้วก็ทีมงาน สาวหน่อยน้องผู้หลายๆท่านล่ะครับนายพรานต่างๆ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ